หัวชาร์จแบบ 2 ช่องนะคะ ช่องหนึ่งเป็น USB นะคะ แล้วก็ช่องหนึ่งเป็น PD Type C นะคะ ช่องนี้จะชาร์จเร็วนะคะ 20 วัตต์เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ช่องตัวนี้นะคะ เป็นช่องชาร์จเร็ว 3.0 Quick Charge นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเรามาทดสอบการชาร์จกันนะคะ เสียบเข้าไปกับปลั๊กไฟบ้านเรานะคะ กดเปิดนะคะ แบบนี้ สายชาร์จเสียบเข้าไปเลย นี่นะคะ แล้วก็ช่อง PD ช่อง PD คือช่องนี้นะคะ Type C ตัวนี้นะคะ Type C to Type C Type C to Lightning นะคะ เสียบได้หมดเลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเสียบตรงนี้กันนะคะปึ้มปึ้มปึ๊บแบบนี้เห็นคะ นี่นะคะ อันนี้เสียบแล้ว โอเค เห็นไหมคะ สามารถเสียบได้ทั้งสายนะคะ USB แล้วก็ Type C นะคะ เลิศที่สุด